อ่ะลูกสาวท่านประธานพอดูลูกทีมแล้วลูกสาวท่านประธานรู้สึกไงบ้าง
มั่นใจในลูกทีม หน้าตาก็ชนะมีชัยไปกับครึ่งแล้ว ดูแบบทรวดทรงดูแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบเป็นนักฟุตบอลแน่นอน
ลูกสาวท่านประธานเมื่อไหร่ต้องเจอประธานอีกสีหนึ่งเรา
ประธาน
เขาบัฟเขาบัฟเลยนะ
วันนี้วันนี้เราพูดได้ก่อนไงเพราะว่าอีกสีหนึ่งไม่มา อีกสีหนึ่งไม่มาถือว่าเรามีชัยไปกับครึ่งค่ะ
แต่แต่เขาบอกว่าทีมเราสู้ไม่ได้แน่นอนพี่แอน
เขาบัฟมาแล้ว
เจนนี่ไม่อยากพูดเยอะเนอะด้วยความที่พี่แอนเป็นรุ่นพี่
แค่รุ่นพี่นะเออ
การที่เจนจะพูดแบบว่าพี่แอนทองเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าเราปีนเกลียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปวัดกันที่สนามค่ะ
แล้วเราเราเห็นลูกทีมเราแล้วมั่นใจในศักยภาพลูกทีมเราไหมคะ
มั่นใจมากค่ะ แต่เราก็ไม่อยากพูดเยอะอีกไงเกิดแพ้ขึ้นมาแล้วเสียหน้าเลยนะ เสียอะไรก็ได้เสียหน้าไม่ได้เลยนะคะ
เรามีกลยุทธ์ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าวันนี้เจนนี่พูดอะไรแล้วถ้าเกิดลูกทีมแพ้ขึ้นมาถือว่าวันนี้เจนนี่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกสาวท่านประธานนะคะ
บอกบอกตั้งแต่วันนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่เจนฝากหน่อยเราจะได้ไปชมกัน
ได้กลับมาอีกครั้งสามปี
ค่ะก็โอ้ไม่ได้เจอกันสามปี
ค่ะ
รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วเจนนี่ว่าลูกทีมเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วก็แถมมีลูกทีมใหม่ๆเพิ่มมาด้วยนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวเจอกันวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
เพราะอย่างไรคนก็คาดหวังว่าลูกสาวท่านประธานชุดก็ต้องมาเต็ม
เชียร์ลีดเดอร์เลยค่ะ
เออ
ลูกสาวท่านประธานอย่างน้อยก็ต้อง เออเขาเรียกว่าอะไรนำนำมาหนึ่งคะแนนแล้วนะ เพราะว่ามีลูกสาวด้วย มีน้องโนล่าด้วยเพราะฉะนั้นต้องนำมาอีกหนึ่งคะแนน
ต้องตัดชุดใหม่เลยไหมคะสีม่วง
น่าจะต้องเป็นปอมปอมเชียร์
อยากให้คุณเจนพูดถึงชุดล่าสุดที่เราลง หวือหวามาก
ก็เดี๋ยวกำลังจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยอะ แต่ยังบอกไม่ได้
อืมมีคนบอกว่าแบบโอ้โหหุ่นเสียมาก เพราะว่ามันแบบทุกอย่างมันคัดสูงมันอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแบบ
กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่เกิดขึ้นนะคะเร็วๆนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ นี่เหมือนปรับมาเป็นแบบไม่ใช่ลูกสาวท่านประธาน
มาเป็น
อันนี้เป็นประธาน
เอออันนี้อันนี้คือเกี่ยวกับชุดชั้นในเลยไหมคะสำหรับโปรเจกต์นี้
บอกไม่ได้
บอกได้ไหมเออมีการ spoil ใดๆอะไรได้บ้างไหม
เดี๋ยวก็ได้เจอพี่ๆแน่นอน
เออ
ก็ ค่อนข้างที่จะเตรียมตัวเยอะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะที่ประเทศไทยด้วยอะค่ะ มันก็จะเป็นงานค่อนข้างที่จะเป็นอีกอีก step หนึ่ง
เอออันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวป่ะคะหรือว่า
ธุรกิจ
ต้องรอดู
ธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะ อันนี้ต้องฝากไว้เลยนะคะ อันนี้ต้องลงนะพี่ห้ามตัดออกนะ
พอแฟนชมว่ามัน fierce มากอะค่ะพี่พี่เจนนี่มันรู้สึกไงบ้างคะ
มันก็ fierce จริงๆอะ
เออ
ค่ะ
อ่ะสำหรับโปรเจกต์นี้มันจะได้ได้ทราบกันเมื่อไหร่คะ
น่าจะไม่เกินอีก สอง เดือนค่ะ
แสดงว่ารูปที่ลงทุกอย่างคือไม่ retouch เลย เพราะว่าเป็นร่างจริงเราเองจริง
ถูกต้องเป็นวิดีโอค่ะ
ตอนถ่ายนี่แบบว่า
คือเจนจะรู้สึกว่าเจนจะเป็นคนที่รักในการที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็เรารู้สึกว่าด้วยด้วยวัยของเจนนี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เราก็อยากจะ be healthy อะเนาะอยากแบบแข็งแรง อยากมีสุขภาพที่ดี แล้วก็อยากที่จะแบบรู้สึกว่าแบบเออเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ฝากไว้ด้วย
จริง ๆ มันยากไหมถ้าให้สาวๆมาเอาเราเป็นไอดอลในเรื่องหุ่น
เอออยากจะให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมากกว่า คือแบบคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเจนนี่กินน้อยหรือว่าอาหารนกอะไรที่พูดกันก็ตามแต่นะคะ จริงๆมันก็เป็นบางวัน เจนก็กินข้าวเหมือนกันนะคะ
ก็มี cheat day ด้วย
cheat day เยอะค่ะ cheat day เยอะ แต่วันไหนที่เรารู้ว่าเราแบบต้อง cheat day เยอะอย่างเงี้ย เจนก็จะอีกวันก็จะออกกำลังกาย double
อืมอย่างอย่าง week นึงนี่ต้องแบบออกหนักขนาดไหนคะ
ก็จริงๆแล้วคุมอาหาร แปดสิบ ออกกำลังกาย ยี่สิบ ประมาณนี้ แต่ก็จริง ๆ เจนก็ออกกำลังกายเยอะกว่า ยี่สิบ ด้วยอะค่ะ เพราะว่าชอบ
แล้วอย่างโปรเจกต์ใหม่ที่ทำให้เราต้องแบบคุมมากขึ้นเนอะเอากว่าจะถึง
เป็นแบบพอดีพอดีอะค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่าถ้ามันอันไหนที่มันแบบไม่ balance มากเกินไปมันก็จะดูไม่งาม
คุณแม่อย่างล่าสุดมีการแฮชแท็กแบรนด์ชุดชั้นในระดับโลกหลายคนก็เอ๊ะหรืออุ้ยดูสิแสงทอง
พี่สัมภาษณ์ใหม่ได้ไหมคะ ลูกสาวท่านประธานมาแล้วค่ะ
หรือว่าเอ๊ะเราจะมีการไปเอ็กอะไรกับ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอช่างภาพปรับสีก่อน
ปรับสีปรับสี
เอาปรับสีกล้องปรับสีกล้อง
อ่ะเปลี่ยนเรื่องพอดีอ่ะอ่ะ
cut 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 พี่พร้อมแล้วบอกนะ
ฝากธุรกิจก่อนแต่ว่าเออ
พี่แก้วอ่ะ พี่แก้วอ่ะ
ต้นคลิป
เอ้ย
ฝากธุรกิจใหม่ฝากธุรกิจใหม่
ฝากธุรกิจใหม่เริ่มใหม่
ต้นคลิปใหม่
ได้แล้วใช่ไหม
เออ
โอเคก็พี่พี่อย่าตัดออกนะ
อันนี้ว่าเริ่มใหม่
ฝากเจนนี่ฝากธุรกิจใหม่ของเจนนี่ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้า
อืม
เป็นเป็นอะไรที่อีก step หนึ่งของชีวิต แล้วก็เป็น step ครั้งใหญ่ของชีวิตด้วยค่ะ ไม่ว่าจะงานของธุรกิจนะคะ แล้วก็งานที่กำลังจะเริ่มต้นในเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อส่วนส่วนส่วนในส่วนในอีกสองเดือนที่เป็นโปรเจกต์ก็คืออันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เซอร์ไพรส์
ใช่
อ่ะหลายๆคนตกใจกับแฮชแท็กที่มันเป็น Victoria's Secret อะไรเงี้ยหลายคนแบบเอ๊ะหรือเราจะได้ไปร่วมอุ๊ย
ยังยังไม่รู้ค่ะ
แสดงว่า
confidential อยู่
ก็ให้แฟนลุ้นกันก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถามแล้วเจนนี่พยักหน้ามันหมูหวานมันหาใช่ไหม
ไม่มันมันยังแบบเหมือนให้ข้อมูลอะไรเยอะไม่ได้นะคะแล้วเจนก็ไม่อยากแบบเหมือนให้คำมั่นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ฝากฝากติดตาม
แต่ก็เป็น way ในฝันของเราที่แบบอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืมโอเคพยักหน้าไม่ผิดไม่ผิดสัญญา
เนี่ย
เหมือนปีนี้พี่เจนบอกว่าแบบทำทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแบบว่าแบบเต็มที่มาก
จริงๆเจนว่ามันเหมือนกับ ปีเนี้ยเป็นปีที่เจนนี่ตั้งใจที่จะดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิม แล้วก็ อยากจะ อยากจะอยากจะให้แบบเหมือนกับแข่งกับใจตัวเองอะค่ะ เราจริงๆผู้หญิงอะไม่ได้ต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ว่าแบบเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากขนาดไหน ทั้งเรื่องของ อาหารการกิน เรื่องรูปร่างแล้วก็เอ่อ mindset แล้วก็ทั้งจิตใจแล้วก็สุขภาพร่างกายด้วยอะค่ะ
อย่างงานที่เข้ามามันมาจากผลลัพธ์ที่เราออกกำลังกายหรือว่าเรามีงานเข้ามาแล้วเราต้องออกกำลังกายให้ได้อย่างที่เขาต้องการ
ทั้งสองอย่างไปพร้อมกัน
ซึ่งเราจะลดไปกว่านี้ไหมคะ หรือว่าโอเคนี่แหละได้แล้ว body
เจนว่ากำลังโอเคแล้ว
จะต้องประคองร่างนี้ไว้
ใช่ตลอดไป
ตลอดไป forever นะคะ
ก็คือปีนี้ก็คืองานเซ็กซี่ครึ่งปีหลังมาแน่นอน อ่ามาแล้วโอเคพยักหน้าไม่ผิดสัญญา
สามีห่วงไหมคะ ต้องเซ็กซี่ขนาดนี้
อายุเยอะแล้วเอ้ยอายุประมาณนี้แล้ว เป็นลูกสาวท่านประธานแล้วก็
เต็มที่
เต็มที่
อืม
จริงๆเขาไม่ได้แบบว่ามีคอมเมนต์อะไรแบบคือแล้วแต่พี่เจนเลย
มีโนล่าเราด้วยไง
ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะเป็นยังไง โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณแม่
อินเสิร์ตนิดนึง
พี่แก้วขอรูปนิดนึงค่ะ พี่แก้วไม่